สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เย็นนี้กูรูก็จะมาถอนกล้าผักตรงนี้นะคะ เอาไปปลูกแปลงข้างนอกติดถนนนั้นนะคะ นี่ค่ะ กูรูหว่านไว้มันก็โตไวจังค่ะ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกนะคะ เป็นผักกาดขาวพื้นบ้านเนาะ ไม่ใช่ผักกวางตุ้งนะคะ เป็นผักกาดขาวพื้นบ้าน หรือว่าผักกาดจ้อนเนาะ วันข้างหน้ามันก็จะเป็นดอกนะคะ ดอกมันจะเยอะ มันจะเป็นดอกแบบยังไงอะ เราเด็ดแล้วมันก็แตกหน่อแตกยอดกันเยอะเลยนะคะ 2 ปีแล้วกูรูไม่เอาผักกวางตุ้งตลาดมาหว่านเนาะ มาปลูกเนาะ กูรูจะเอาผักแต่ของกูรูนี่นะคะ ผักพื้นบ้าน มันก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เราหว่านรวมกันเนี่ย แต่ละสายพันธุ์ใบมันก็จะไม่เหมือนกัน ก้านกาบมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เดี๋ยวกูรูจะถอนไปปลูก แปลงนี้ก็คือผักชีลาวเนาะ มันก็ขึ้นห่างๆนะ มันขึ้นเหมือนกันค่ะ ขึ้นห่างๆ เพราะว่าช่วงนั้นนกมันกินเนาะ กูรูก็เลยเอาใบตองอะไรมาคลุมไว้เนาะ ถ้าไม่คลุมไว้ก็คงจะไม่ได้แบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า แต่มันขึ้นห่างๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ต้นจะได้อวบๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เราปลูกได้กินแล้วนะคะ เมื่อวานกูรูก็เก็บมันไปแกงใส่หมูแล้วนะคะ เนี่ย ยิ่งมันจะแตกยอดนะคะ ผักนี้ไม่เหมือนผักกวางตุ้งค่ะ ดูใบดูก้านมันสิคะ มันคนละแบบกัน เป็นผักพื้นบ้านเนาะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ ดูแขนงอะไรมันจะแตกเต็มเลยนะคะ อันนี้มันยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ กูรูว่า แต่ก่อนทุกปีมันจะงามกว่านี้ สวยกว่านี้เนาะ อันนี้มันเป็นอะไรอะ มันอยู่ร่มเกินไปนะคะ ร่มต้นไผ่ ต้นมะพร้าว แล้วก็ชะอมเราก็เลยตัด ตัด ตัดมันไม่ให้มันคุมแปลงผักของเรานะคะ พี่น้อง โอ้ มันก็จะเป็นแมงแล้วนะเนี่ย สงสัยตัวบุ้งตัวหนอน ไม่ได้ฉีดยาหรือว่า ไม่ได้ฉีดไอ อะไรนะ น้ำหมักเลยนะคะพี่น้อง นี่ดูตัวอะไรมันมา มันจ้อนแล้วนะคะ มันดอกแล้วนะคะ ก็มีอะไรเนี่ย กลัวจะเป็นเพลี้ยหรือเปล่า นี่ค่ะ ดูดีๆ เป็นแมงอะไรไหม มันจ้อนแล้วนะคะพี่น้องจ๋า มันดอกแล้วเนี่ย ทุกปีมันจะกอใหญ่มากๆ เนาะ แต่ปีนี้มันก็ใหญ่อยู่นะคะ ดูพอมันมีจ้อนแล้ว ถ้าเราเด็ดจ้อนมันไปนะคะ ดอกมันไปนะคะ มันก็มีแขนงเต็มเลยนะคะพี่น้องเห็นไหม แขนงของมันทั้งนั้นเลย ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกยอดนะคะ ผักของกูรูเนี่ยมีหลายสายพันธุ์อยู่ที่เดียวกัน อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นผักโบราณเนาะ ผักพื้นบ้านสมัยนานมาแล้วนะคะ กูรูก็เก็บเม็ดมันไว้ทุกปีทุกปีนะคะ เพื่อเราจะไม่ได้ซื้อผักไอ้กวางตุ้งมาหว่านเนาะ อันนี้ก็เป็นใบอีกแบบหนึ่งนะคะ ใบกลมๆ นะคะ ผักเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะพี่น้อง นี่ก้านเป็นแบบนี้ ใบเป็นแบบนี้ สวยๆ มันก็สวยอยู่นะคะ แต่มันอยู่ที่ร่มเกินไป มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่มันก็สวยงามอยู่นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูก็จะถอนแปลงนู้นนะคะ ไปปลูก เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะ ชะอมพอเราตัดแต่งกิ่งมันแล้วมันก็แตกยอดใหม่นะคะพี่น้อง กำลังจะแตกยอดใหม่ๆ อยู่นะคะ ชะอมของเรา แตกทุกต้นเลยที่เราตัดมันนะคะ ตั้งแต่นู้นมา เพราะมันคุมผักเนาะ ผักไม่โตเนาะ เดี๋ยวกูรูจะพาไปชม ที่วันนั้นกูรูถางไว้ว่า ถางหญ้าและจะปลูกถั่วปลูกบวบเนาะ ก็จะพาชมนะคะ มะพร้าวอ่อน กินไปหลายทะลายแล้วล่ะค่ะ นี่มันขึ้นแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ถั่วอะไรที่กูรูว่า ถางหญ้าแล้วปลูกถั่วปลูกบวบนะคะ ถั่วขึ้นแล้ว นี่นกเขาค่ะพี่น้อง นกเขาไม่ใช่นกเราบินกันแล้ว เน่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 บินหมดเลย มะละกอก็ไม่ได้รดน้ำ วันนี้กูรูไม่ได้มารดน้ำผักเลยนะคะ มัวแต่ทำงานอยู่ในบ้านเนาะ จะปีใหม่แล้ว ทำแต่งานบ้านนะคะ นี่ ที่กูรูถางวันนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ถั่วเนี่ยขึ้นหมดแล้วนะคะ ขึ้นหมดแล้วนะคะ บวบก็ขึ้นนะคะ อันนี้คือบวบเหลี่ยมนะคะ เหลือแต่บวบอะไรนะ บวบเนี้ยกูรูซื้อเมล็ดมันมาเนาะ พันธุ์มันมาเนาะ สั่งซื้อมาเนาะ บวบที่มันมีลูกดกๆ มีทุกง่าใบของมันนะคะ เนี่ยค่ะ มันกำลังจะขึ้น มันขึ้นยากนะคะ บวบเนี่ย แต่บวบเหลี่ยม บวบพวง แล้วก็ถั่วเนี่ย ขึ้นหมดแล้ว มีแต่บวบที่กูรูสั่งซื้อมา พันธุ์มันนะคะ ไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็เป็นบวบพวงนะคะ กำลังจะขึ้น โอ้ แห้งมากเลย เช้านี้ไม่ได้มารดน้ำ เห็นไหมคะ อันนี้กูรูก็มาปลูกหอมแดงอีกนิดนึง เพราะว่าชดเชยไอ้ที่หมาหรือไก่ไม่รู้ที่มันไปเขี่ยตรงนู้นเนาะ กลัวมันจะไม่ดีไม่งาม กูรูก็เลยทำใหม่นะคะ เนี่ยมันก็ขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง โอ้โห ย้อนแสง <coughs> เสียงกูรูก็จะแหบอย่างเงี้ย อันนี้กูรูยังไม่ได้มาถอนหญ้านะ อันนี้ก็ผักขี้หูดเนาะ ขึ้นแล้วค่ะ กะหล่ำปี เริ่มจะงามแล้วนะคะพี่น้อง แต่แมงกินจังเลย สงสัยเย็นนี้กูรูจะต้องทำน้ำหมัก จะต้องเอาน้ำหมักมาฉีดตอนมืดๆ ดีกว่า ดูสิคะ โอ้โห กะหล่ำปีของกูรู สวยอยู่นะคะ แต่ที่ตรงนี้มันติดกับกอไผ่เนาะ เนี่ย รากไผ่มันแน่น มันเยอะมากนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะงามนะคะ ดูสิคะเนี่ย ตรงไหนที่ติดกอไผ่อะ ไม่ค่อยงามเลยนะคะพี่น้อง อันนี้หอม หอมแดงนะคะ ไม่ค่อยจะสวย หรือยังไงไม่รู้นะคะ มันเพิ่งจะขึ้นมาใหม่ๆ เนาะ ไก่ก็มาเขี่ยมันเนาะ ไก่ทั้งไก่ทั้งหมา มาคุ้ยเขี่ย นี่ค่ะ พาชมก่อนนะคะ นี่ค่ะ หอมนั่นอีกสายพันธุ์หนึ่งโตไวมากเลยหอมนั่นนะคะ ปลูกวันเดียวกันแต่สูงมากเลยพี่น้องจ๋า ดีนะหมาไก่ไม่มาเขี่ยตรงนั้น ไม่มาคุ้ยเขี่ยตรงนั้นนะคะพี่น้อง ไม่งั้นเสียดายมากเลย นี่ค่ะ หมาเพื่อนบ้านนะคะ เยอะแยะ อันนี้กูรูก็หว่านพันธุ์ผักสลัดเนาะ หว่านไว้ เดี๋ยวจะเอาออกปลูกแล้ว อันนี้ก็พันธุ์กะหล่ำปลีอีกนะคะเนี่ย กูรูหว่านไว้ อันนี้ผักคะน้ากำลังขึ้นงามๆ เลยนะคะพี่น้องจ๋า กระเทียมก็กำลังขึ้นค่ะ ดูหอมสิคะ ที่ไก่มันมาคุ้ยเขี่ย ไก่หมาอะไรเงี้ยนะ กูรูก็เอามาปลูกใหม่เนาะ เอามาลงดินใหม่ มันจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ ก็ทำมันไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ถ้ามันดีก็ดี ถ้ามันเสียก็ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ กระเทียมเพิ่งขึ้นนะคะพี่น้องจ๋า กระเทียมขึ้นช้านะคะ เริ่มจะโผล่ขึ้นมาจากฟางแล้วนะคะพี่น้อง กระเทียมของกูรู อันนี้กูรูปลูกเมื่อวานเนาะ ตรงนี้ปลูกเมื่อวาน อันนั้นปลูกได้หลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาปลูกอีก ตรงโน้นเราหว่านผักกาดหิน ผักกาดขิวเนาะ ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวกูรูก็จะมาถอนมาปลูกแถวนี้นะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ